สิ่งนี้เป็นภัยคุกคามทางเทคโนโลยีที่แม้ไม่ซับซ้อนแต่ก็ประมาทไม่ได้ และสิ่งนี้มักนิยมใช้เป็นเครื่องมือสำคัญของมิจฉาชีพในการหลอกลวงผู้คนผ่านโลกออนไลน์ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ shallow fake
Fake ก็คือการหลอกลวง shallow ก็คือตื้นๆคำว่า shallow fake หรืออีกคำหนึ่งที่ต่อไปน้องๆอาจจะได้ยินมากขึ้นคือ cheap fake คือหลอกที่ยังไม่เนียนทำเหมือนกับหน้าคนเนี่ยใช่นะครับปากก็เหมือนจะขยับเสียงก็เหมือนจะโอเค แต่ดูแล้วมันยังไม่เนียนเพียงพอ แต่ตรงนี้บางคนที่ไม่สังเกตก็อาจจะพานให้นึกว่าเอ๊ะคนนี้นี่เขาอาจจะพูดจริงๆก็ได้ แต่ว่าตอนบันทึกเทปมีการสะดุดหรืออะไรก็ตามมาเลยทำให้ยังไม่สมบูรณ์ 100% การที่ว่าจากเดิมแค่เอารูปหน้าคนมาแปะ แล้วก็ใส่ข้อความเพื่อหลอกลวงเนี่ยตอนนี้จะเป็นหน้าคนแล้วก็มาขยับปากได้ด้วย มันก็จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะเอารูปคนคนนั้นเป็นภาพนิ่งมา
ในปัจจุบัน Shallowfake ถูกนำมาใช้เป็นวิธีในการหลอกลวงของมิจฉาชีพมากขึ้น อย่างการหลอกลงทุน
โดยที่เขาก็จะไปเอาคลิปสั้นๆของคนที่ให้คำแนะนำในการลงทุนให้การวิเคราะห์ในเรื่องหุ้นเนี่ยเอามาแล้วก็เอา sample ของเสียงมาแล้วสุดท้ายมาประกอบกันพูดทำนองว่าขณะนี้ผมได้เปิดกลุ่ม LINE เพื่อให้คำแนะนำในการลงทุนนะฮะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูแล้วก็จะรู้สึกมันกระท่อนกระแท่นมากแต่บางคนก็อาจจะหลงเชื่อเพราะไม่ได้สังเกตว่าพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงได้เพราะว่าการออกมาซึ่งลักษณะหน้าตาคำพูดภาพเสียงเนี่ยมันยังไม่ได้เข้ากันแต่ตัวนี้อย่างที่อยากจะเตือนคือว่าอย่าไปมองว่าวิธีแยกแยะระหว่างหลอกกับไม่หลอกคือการที่มันเนียนหรือไม่เนียนเพราะการที่จะบอกว่าอันนี้ไม่เนียนแสดงว่าหลอกอันที่ทำแนบเนียนคือใช่เนี่ยก็จะทำให้เราถูกหลอกนะฮะอย่างปัจจุบันนี้ครับก็มีเว็บไซต์หลายอันแล้วที่ว่าเราสามารถจะโหลดแค่ภาพภาพเดียวแต่กลายเป็นว่าเราสามารถให้คนคนนั้นเนี่ยพูดอะไรก็ได้แล้วในการพูดเนี่ยก็อาจจะมีช่วงทั้งนอกจากขยับปากแล้วมีช่วงกระพริบตานะครับมีช่วงส่ายหัวไปมาได้ด้วยอีกซึ่งตัวนี้เนี่ยบทเรียนสำหรับมันก็คือว่าโอกาสในการที่อนาคตเราจะเห็นหน้าคนพูดอะไรพูดเสียงยังไงแล้วมีความสมจริงแค่ไหนทั้งหมดมันก็เป็นการหลอกลวงเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในเวลาสั้นๆนี้ต่อไปคำว่า shallow fake หรือ cheap fake ที่เอามาล้อเลียนพวกกลุ่มหลอกลวงทั้งหลายที่มันไม่เนียนเนี่ยมันอาจจะหายไปแล้วนะมันจะเต็มไปด้วยเรื่องของการใช้ deepfake เพื่อทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องระวังว่าในส่วนของสิ่งที่เราจะได้เห็นและเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันต้องไปพิจารณาต่อด้วยว่าบริบทหรือ context หรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะหลอกให้เราทำเนี่ยมันใช่เรื่องจริง หรือมันจะสร้างประโยชน์ หรือทำให้เราเสียประโยชน์ยังไงบ้าง
อาจารย์ได้แนะนำเพิ่มเติมถึงการปรับตัวเรียนรู้ในการใช้งานร่วมกับ AI อย่างสร้างสรรค์
อย่าไป ignore มัน เพราะว่าในอนาคตคนตกงานเนี่ยจะไม่ตกงานด้วยการที่ AI มาแทน แต่คนตกงานคือคนที่ใช้ AI ไม่เป็น แล้วก็อย่ากลัวมันจนกระทั่งว่าเดี๋ยว AI จะนำมาซึ่งปัญหา มันจะมาสร้าง Deepfake หลอกเรา เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดการพัฒนา AI มันหยุดไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่อยากให้น้องมอง AI ก็คือมองเป็นทางสายกลางว่ารู้มันคืออะไรนะตอนนี้ข้อจำกัดคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราจะเอามันมาใช้งานได้ แล้วในการที่เอามันมาใช้งานเนี่ย การที่จะตัดสินใจว่าผลลัพธ์ที่มันบอกเรามาเนี่ยดีเพียงพอไหม มันมีคุณภาพพอไหมที่ AI เป็นผู้ช่วยเรา แต่เราพร้อมที่รับผิดชอบของผลงานนั้นนะครับ ด้วยการตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีว่าผลลัพธ์ตรงนี้ตรวจสอบซ้ำอีกที มีการเขียน prompt ที่มันจะตอบโจทย์ที่ใช่มากกว่า มีการใช้ AI จากหลายแหล่ง cross check กันนะครับ หรือแม้กระทั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ AI บอกเราด้วย ว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่นะครับ แล้วอันนั้นแหละจะทำให้น้องได้ประโยชน์สูงสุด จากการที่เราจะทำความเข้าใจกับ AI แล้วก็มันมาใช้ประโยชน์
Shallowfake เป็นภัยคุกคามที่ใช้ในการหลอกลวง โดยถึงแม้จะใช้วิธีการสร้างแบบง่ายๆ แต่ก็ไม่ควรประมาท เพราะมิจฉาชีพมักนำวิธีนี้มาใช้ และพบเจอได้บ่อยบนโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญคือไม่ว่าจะใช้รูปแบบวิธีการที่แนบเนียนหรือไม่ หากเรามีสติและหมั่นอัปเดตข่าวสารความรู้อยู่เสมอ ก็จะสามารถช่วยป้องกันภัย และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันได้อย่างปลอดภัยนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์